สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าหยิบมากินข้าวนะคะ ที่ครัวสมพงษ์ปากน้ำนะที่เนี่ยเขามีรายการอาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้น วันนี้มาชิมก่อนเนี่ยนะคะ5อย่าง
ค่ะ
อย่างคือของขึ้นชื่อของเขาทั้งนั้นเลยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ
ปูไข่อบวุ้นเส้น
ใช่
ใช้ปูสดๆ
ใช่
ไข่แน่นๆนะคะ
แน่นแน่น
ผักกระเฉด อ่อนไฟแดง
ใช่
นะคะ ถัดไปก็จะเป็นอันนี้เขาบอกว่าใครมาไม่สั่งถือว่าพลาด
ใช่
เราเรียกว่าปลากระพง
อบเกลือ
อบเกลือนี่เห็นไหมสังเกตได้ว่าเราสั่ง2ที่เลยนะคะ ถัดไปจะเป็นปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวนี่เห็นไกลๆเลยว่า
นึ่งมะนาว แซ่บมากมาก
มีไข่เป็นก้อนๆใสๆเลยนะคะ แล้วเนื้อหนาปึกเลยตัวใหญ่ๆนะคะ และสุดท้ายที่พลาดไม่ได้เราต้องกินผักอีกก็คือกะหล่ำปี ทอดน้ำปลาเรามาดูที่เนื้อปลานะคะ
ทอดน้ำปลา
แบบเนื้อใหญ่ๆ
นี่ค่ะ ฟูขาวมาเลยนะคะ นี่โอ้โหออกมาเป็นชิ้นๆเลยคนอื่นจะว่าไหมคะมันมาเยอะนะคะ
แล้วกับน้ำจิ้ม
นี่นะคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้ย ควันฉุยๆเลยนะคะ อันนี้เป็นจานของตัวโน้นนะคะ
ไม่ของหมีของหมีต้น เอาไหมคะ
นี่นะคะ น้ำจิ้มเนี่ยเขาจะจัดมาให้เลยคนละถ้วยหมดแล้วขอใหม่ได้นะคะ ราดเข้าไปค่ะ
โอ้
กลิ่นน้ำจิ้มมานะคะ
นำเสนอ เราน้ำลายหกแล้วอะ
น้ำลายไหลแล้วจริงๆด้วยอ่ะ
อร่อยหวาน
เอาเลยอ่ะ อืม
ปลาสดมาก เนื้อหวาน
ปลาเราว่ายน้ำมาไหมคะ
เนื้อสดจริงๆนะคะ
ปลาไว้
อันเนี้ยพลาดไม่ได้มาแล้วต้องสั่ง
เนี่ย
ถัดไปก็จะเป็น
เอาถ้วยสี่เหลี่ยมนั้นออกอีกนิดนึง
ปูอบวุ้นเส้นนะคะ นี่นะคะ
พอแล้วนะ
ไข่เนื้อนะคะ แล้วดูขนาดกระดองปู <laughs> ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ตัวนี้น่าจะเกือบโลไหมคะเนี่ย นี่
ราวๆ80
เราก็ ตักน้ำจิ้มนะคะ เน้นๆราดเข้าไปค่ะ โอ้ยเห็นไข่ปูแล้วใจละลายนะคะ โอ้ยสีส้มแป่นเลยนะคะ นี่ค่ะ ไข่แดงๆเนื้อๆนะคะ มันมาก เข้ากับน้ำจิ้ม ถ้ามีข้าวมาด้วย โอ้ย
ข้าวในน้ำเลย
ข้าวยังไม่มากินปูเข้าไป
ข้าวกำลังมา
อร่อยมาก ถัดไปเป็น
ใส่กระดอง
กะหล่ำทอดน้ำปลานะคะ ดูสีก็เลยนะคะ ว่ามาน้ำปลาจริง นี่เลย เดี๋ยวเราชิมดูก่อนว่ากลิ่นกระทะมาไหม นั่นไง เนี่ยต้องกลิ่นอย่างเงี้ย
ของแท้
อืม
ใส่กระเทียมมาด้วยแล้วที่สำคัญมีกุ้งแห้งมาด้วยนี่ ร้านอื่นเนี่ยเขาไม่มีกุ้งแห้งมาให้ด้วยอันนี้มีกุ้งแห้งมาให้ด้วยเข้ากันนะคะอันนี้ก็ไม่ควรพลาดต้องสั่ง ผักกระเฉดอ่อนมากนี่ค่ะมาต้นยาวๆเลย
ยาวไปนั้นยาวไป
เพื่อความสุภาพในการกินเราก็หั่นมันซะหน่อยนี่เห็นไหมมันอ่อนขนาดใช้ส้อมกดเบาๆก็ได้แล้วนะคะ อ่อนจริงนะคะ ถึงแม้ว่าจะมาร้านซีฟู้ดนะคะ อาหารแบบนี้เราก็สั่งกินที่นี่ได้อย่างนี่นะคะ อ่อนค่ะอันนี้ ถัดไปนะคะ นี่เลยหมึกไข่นึ่งมะนาวเห็นไหมคะไข่ล้นออกมาทะลักนะคะใสเด้งแบบเนี้ย กินคำใหญ่ๆเลย แซ่บกว่านี้มีไหมเนี่ย แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว สะใจมากเลยนะโอเคอันนี้เรา น่าจะต้องมีข้าวกินแล้วนะ <laughs> ต่อไปนะคะเราจะลองข้าวผัดปูนะคะ เมื่อกี้อาแจ๋บอกว่าให้เรียกว่า เช่าผ่อน หอยหยุก เพิ่งจะรู้ว่าเรียกแบบนี้ถ้าเป็นบ้านเราเราจะเรียกปูว่าลอยนะคะ มาตักเนื้อปูเข้ามารวมด้วยข้าวผัดที่อร่อยเนี่ยจะต้องมีกลิ่นนะคะกระทะไม่ไหม้นิดหนึ่งแล้วข้าวเนี่ยจะต้องกระเด้งไข่เนี่ยต้องกระเด็นเลยตุบตับตุบตับนะคะ ทดลองดูว่าข้าวจะเหนียวอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ข้าวหนุบมากนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมกลิ่นหอมจริงๆ
ไม่ต้องไปหา
อันนี้ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ
เอามาก็
มาที่นี่ต้องสั่งข้าวผัดปูนะคะจริงๆมันมีอีกข้าวหนึ่งด้วยที่เราสั่งมาก็คือข้าวผัดคะน้าปลาเค็มนะคะกินไปกินมาเราก็ขยับที่นะคะแล้วขออนุญาตแนะนำนะคะเจ้าของร้านนะคะอาจารย์
พรทิพย์
กับอาแจ๋
จริยา
จริยานะคะเจ้าของร้านสมพงษ์นะคะมาก็มาทักทายกันได้มาย่านเนี้ยร้านนี้แหละอร่อยที่สุดแล้วมีห้องจัดเลี้ยงห้องสัมมนาห้องอบรมมีทุกอย่างนะคะอาจารย์มีอะไรจะแนะนำไหมที่จอดรถเยอะด้วย
โอ้ที่จอดรถ
ที่จอดรถมีประมาณ 4,000 คันนะคะ
<laughs> คือที่ดินข้างหลังเนี่ยเรามีทั้งหมดเนี่ย4
<laughs>
ไร่
โอ้ค่ะ
นะ มันก็ที่จอดรถก็เยอะจัดงานเลี้ยง
ค่ะ
ก็ห้องเนี่ยอย่างนี้ห้องสมุดนี้ก็จุได้เป็นร้อยกับร้อยคน
ค่ะอาหารก็อร่อยนะคะ
จัดสัมมนาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้
จัดงานแต่งได้ไหม
โอ้โหเยอะเพราะร้านเราชื่อสมพงษ์
ใช่ไหม เหมาะกับการแต่งงานมากเลยมาใช้บริการได้นะคะติดต่ออสมแจ๋นี้ได้เลยค่ะ
ใช่
แล้วเราก็อยากจะชิมข้าวผัดอีกจานหนึ่งนะคะอันนี้เรียกว่าข้าวผัดคะน้าปลาเค็มนะคะภาษาจีนเราก็ห้ามว่าเช่าผ่อนล็อกหำหงวอขนาดช่อยนี่ <laughs> เราได้ภาษาจีนเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ กลิ่นหอมอ่ะกลิ่นเวลาเรากินข้าวผัดอ่ะมันต้องมีกลิ่นแบบเนี้ย ตัวเมล็ดข้าวเนี่ย หนึบเหมือนกับข้าวผัดปูเมื่อสักครู่นี้เลยแจ๋ใช้ได้ แล้วเวลาเราเคี้ยวไปเนี่ย พอมันใส่คะน้าเนี่ย เราจะได้มีเนื้อคะน้ากินไปด้วยมันก็จะกรุบๆในหนึ่งคำเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกมากกว่าการกินข้าวผัดปูอันนี้ก็แนะนำนะคะน่ากินแล้วได้กลิ่นปลาเค็มด้วยต่อไปนะคะเรียกว่ากุ้งตะกาดนะคะ ซึ่งลวกมา ปกติเนี่ยกุ้งตะกาดจะเป็นกุ้ง ตามธรรมชาติแต่ตอนนี้มันมีน้อยแล้วก็เลยเอากุ้งเลี้ยงมานะคะแต่เราจะดูได้ว่ามันสดมากเนี่ยเพราะเวลาลวกขึ้นมาแล้วเนี่ยเนื้อกับเปลือกเนี่ยมันติดกันเลยถ้าเราเห็นว่ามันไม่สดเนี่ยเราไปดูตามร้านทั่วไปมันไม่สดเนี่ยนะคะระหว่างเปลือกกับเนื้อเนี่ยจะมีช่องว่าง ให้เราเห็นนะคะอันนี้สดมากๆเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ
สดนี่เขาจะติดกันกับเปลือก
ใช่ค่ะมันจะติดกันเลย
งั้นกินหมดแล้ว ไม่มีเหลือ
เราลองกินทั้งเปลือกดูเพราะว่าเปลือกมันบางมากเลยนะคะ
เก่งนะกินทั้งเปลือก
กินทั้งเปลือกเนี่ย มันจะได้ไข่
โตซาน
ไปด้วยเอ้า ไอ้น้ำจิ้มเนี่ย เข้าอย่างเลย ถัดไปนี่ค่ะเล็งไว้นานแล้ว
เวลาไปคนจะพูดแก
ก็คือ
เวลาไปตลาด
ห่อหมกเนื้อปูนะคะภาษาจีนเนี่ยจำได้แม่นยำเลยนะคะแต่ว่าไม่เคยกินเนื้อปูเป็นห่อหมกปลาช่อนนะคะ ที่บ้านมีปลาช่อนเยอะ เลยรู้จักครั้งนี้จะเป็นการกินห่อหมกเนื้อปู แอบแหวกดูก่อน
เราจะมีใบยออยู่ข้างล่าง
ใบยอนี่นะคะเราก็เรียกว่าหอยับ
<laughs> เออ
<laughs> นี่ใช้ใบยอจริงๆด้วยบางที่เนี่ยจะใส่ ใบโหระพาหรือว่า กะหล่ำปีแล้วแต่คนชอบ
ใบกะหล่ำปีก็ได้แต่ว่าใบยอเนี่ยจะเอา
จะเข้ากันที่สุดแล้ว
เราชอบ
หอม
ขึ้นง่ายง่าย ขึ้นง่ายห
ใบยออ่อนมาก อร่อย
น้าฝนนี่เราหูมันขึ้นนะตัดทิ้งหมดแล้วนอกจากใบชะพลูก็แล้วขึ้นง่าย ใบชะพลู
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ไม่น่าพลาดนะคะ
มีลูกดอก ก็ไม่เอา
ห่อหมกเนื้อปู รสชาติดีมากค่ะ และเมนูไม่ควรพลาดนะคะก็คือกุ้ง แม่น้ำเผา ดูนะคะ เนื้อเด้งๆขึ้นมานะคะแล้วก็ตรงนี้เลย
อืม
ภาษาจีนเรียกอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ภาษาเราเราจะเรียกว่ามันกุ้ง
หัวกุ้งมันกุ้ง
ตักมานี่นะคะ เราไม่ต้องเกรงใจใครนะคะปกติเราจะทำใส่ข้าวแต่วันนี้ข้าวหมดแล้ว ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป น้ำลายไหลอ่ะ อร่อยมาก
หอมหวาน
และอันเนี้ย มีดอกบัวมาด้วย เขานำเสนอว่าปลูกเองที่นี่ถูกไหมคะแต่จริงๆเรามีเมี่ยงด้วยเมี่ยงกุ้ง
เดี๋ยวมา
เราเอามากินได้ถ้าเอาไอ้เนี่ย ไปแช่น้ำ
ต้องอ่อนกว่านี้
ปูนก่อนแล้วก็อ่อนกว่านี้ถูกไหมคะ นี่นะคะ
อย่าง
ตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะ
เอียงเอียงเออเอียงอย่างนั้น
อืม
ต่อไปเราก็จะชิมเนื้อนะคะ เราก็จัดเต็มๆนะคะจิ้มซีฟู้ด ก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ
เราลงฝั่งซ้ายฝั่งขวา
มือฝั่งขวา
สดมากเนื้อดึงๆ
เอาลงฝั่งขวา ธนิยาลงฝั่งขวา
ไม่ต้องไปไกลถึงอยุธยาก็ได้ มาแค่ปากน้ำ
ใช่ฟ้าเราทำให้ไหมเราคว่ำลงนี่เธอได้หมดเลยทั้งน้ำทั้งเนื้อเลย
เอาเหรอฉันไม่เคยกินเลย
แง่นี้ลำบาก
และเมนูถัดไปนะคะเมนูที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้วนะคะเราเรียกว่าเมี่ยงทะเลนะคะเรามีอะไรบ้างเรามีกุ้งสดๆเลยนะคะมีกันเชียงปูที่เอาตรงเนื้อมา
มือฉันสะอาด อือหือ
แล้วก็มีปลาหมึกนะคะ แล้วก็ยังมีเส้นหมี่กับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ น้ำจิ้มเรามี2ชนิดด้วยกันก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มถั่วเรียกว่าน้ำจิ้มอะไรแจ๊
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเมี่ยง
ใช่น้ำจิ้มเมี่ยง
น้ำจิ้มเมี่ยงนะคะ
วางไว้ข้างๆนี้ดีกว่าไหม
โอเคงั้นเราก็จัดเลยนะคะ
จะได้ตักง่ายๆอือหือ
จัดวิธีการก็คือเราก็นำผักออกมา
จัดเลย เอาเลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ เราก็ตัก แล้วมันชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้จะกินยังไงต่อคำหมดละแจ๋
แต่ว่ามันใหญ่ไป
อ้าปากกว้าง
มันใหญ่ไปนะเกรงใจจังเราเอาสองอย่างก่อนแล้วกัน
อืมเลยว่า เอาอันเดียว เนี่ยเธอหมึกเนี่ยไม่รู้นะ
อันนี้ก็จะเป็น เมี่ยง
แล้วด่าไม่น่าฟัง
สูตรน้ำจิ้มหวานๆนะคะใส่ถั่วลิสง คำใหญ่มากเลย กินแล้ว นึกถึงตอนเด็กๆแม่จะทำอันนี้ให้กินบ่อยๆแต่ว่าจะจิ้มกับผักชี มันจะหอมอร่อยมาก และเมนูที่10 กว่าๆจำไม่ได้นะคะราดหน้าปลาเก๋านะคะ
อันนี้เจ๊อังชอบ
ๆอันไหน
อันนี้แหละ
อันไหนเมี่ยงเหรอ
เขาจะเอา
อ๋อร้าน
ราดหน้า
เส้นไปทอดก่อนนะคะ
ใช่
ลูกค้าเขารออยู่ กว่าจะวน รถติดมาได้
มาแล้วต้องตบท้ายร้านหน้า
เรา ชิมเส้นมันก่อนเลย เราจะต้องได้กลิ่นหอม
ใส่เครื่องไหมคะ
ชิมก่อนยังไม่ต้องปรุง
ปกติเรากินเราไม่เคยปรุง
หอมเพราะว่าเขาผัดไข่มาด้วยได้กลิ่นไข่ด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เขาทอดมากรอบเลยอ่ะเคี้ยวไปแล้วดังกรุบกรับกรุบกรับอร่อยมาก
จานนี้ไม่ผิดหวัง
จานนี้ไม่ผิดหวังเลยรสชาติกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเลยนะคะอันนี้ถ้าแม่มาแม่จะบอกว่าอันนี้ไม่ต้องปรุงแล้ว
อันฮอ
ห่อชิด อร่อย
ซิดฟูนห่อซิด
ชิปุนห่อชิด และปิดท้ายรายการกันด้วยนะคะข้าวเหนียว มะม่วงนะคะอันนี้เป็นอาหารขึ้นชื่อถ้าไม่จองเนี่ย
เอากล้องไป
จะหมดนะคะอันนี้จะเป็นข้าวเหนียวใบเตยนะคะ เขาจะมีความเหนียวนุ่มหวานขนาดไหนชิมค่ะ อันนี้ปอกมาใหม่ๆเลยนะคะยังเหลืองๆอยู่บางร้านเนี่ยเขาปอกแล้วเขาแช่เย็นเอาไว้หน้าตาจะไม่น่ารับประทานนะคะ
ถั่วคั่วเอง
คั่วเองน้ำกะทิก็ทำเอง
ที่นี่ก็ขึ้นชื่อนะคะ
เราลองชิมดูนะคะ ลำบากแค่ไหนเราก็กินได้
ของอร่อย นุ่ม
นุ่มจริงๆนุ่มค่ะมะม่วงนี่แบบหวานมากเลย อันนี้จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ สุกกำลังดีนะคะ
แต่ก็ไม่ได้บอกอะไร
เจ้าของบอกว่าทำเองทำด้วยใจนะคะ ท่านใดที่มาแถวนี้หรือมีงานเลี้ยงนะคะงานมงคลสมรสงานอบรมประชุมสัมมนาได้หมดแวะมานะคะครัวสมพงษ์ซีฟู้ดปากน้ำนี่เองค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ